พี่เลี้ยงครับลงให้สุดพี่เลี้ยงลงให้สุด ถ่ายทอดด้วยพี่ก้อง กล้องลงให้สุดลงให้สุดถ่ายทอดด้วยพี่
ดู อย่างนี้นะฮะ เข่าอัดเข้าไปนะ เอาสวนคืนอยู่เหลี่ยมนอกต้องตีให้ได้นะ เอาคีบได้
เอาพี่เลี้ยงครับลงให้สุดลงให้สุดครับพี่
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับท่านผู้ชมก็มวยคู่นี้มา ศอกมา เอาเข่ามาสู้แล้วครับยกนี้ทางด้านของเจ้าวายุนะ เริ่มตีได้เหมือนกันนะ สั่งแทงเลยครับ สั่งแทงเลยครับทางด้านของแคมป์ลูกเจ้าแม่ไทรทองเอาศอกมา เสียบเข่าขวาอีกนิวเพชรเอกเข่าขวา ตีแล้วคาไว้เลยครับ ลุยต่อครับแข้งซ้ายโอ้ยงัดด้วยศอก เสียบเข่าคืน ลากมาตี กลับชงยก3นะครับท่านผู้ชมนะครับ
ปลายยก3เนาะ โอ้โหนี่เป็นมีศอกหน้า ดักได้ไหม เด้งจับพายุเด้งตี หาเหลี่ยมจังหวะตีเอาคนหนึ่งตีเขาคนหนึ่งตีศอก
โอ้โห เราศอกมา
เอา
ศอกเลยครับอ้าวบวกเลยอ้าว
คนละเล่มเลย
คนละเล่มครับ
เอาไม่ต้อง
ขวานคนละเล่มเลยครับอย่างนี้นะฮะ
กลัวหมอสนายเตรียมเย็บอยู่แล้ว
ที่ ผู้พิชิตความเจ็บปวดอยู่แล้วครับทางด้านของเจ้าพายุนะ ทางด้านของนิวเพชรเอกก็ประเภท ยอมเสมอไหร่นะครับ ยอมเสมอไหร่ครับ เริ่มแรงขึ้นมาครับ เริ่มแรงขึ้นมาเข้าขวาอัดเข้าไปเสียบไปซ้ายเข้าขวาอีกขวาอีกเม็ดหนึ่งอ้าว โอ้โหอย่างนี้ ต้นน้ำปลายน้ำหรือเปล่าครับผู้ชมงัดด้วยศอก
โอ้ยดักศอกหน้าอีกอ่ะ
โอ้ หยุดไม่ได้ครับ
อยู่ปลายยก
หยุดไม่ได้แข้งมามาดคืนศอกงัด
ที่ 3 อ้าว
ลากมาตีเข่าเอาคืนไปโอ้โหอย่าประคุณเลย สนุกไปเลยนะครับ
เอาพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงมุมแดงครับลงครับพี่
ขยันตีครับ ลากเสียบด้วยซ้ายเอาคืนไปเอาคืน
ต้นยกปลายยกหรือเปล่า
เอา
อ้าวอ้าว่
เริ มแรงขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งเริ่มแรง ช่วงยกสี่นะครับ
ปลายยกที่สี่
ต้องยอมรับอ้าวออกมายังติดนะ อุ้ย นะฮะ ที่สร้างความกดดันให้ เจ้าวายุนะ โอ้ยหมัดขวานะครับ ต่อยสุดหมัดนะครับทางด้านของ เจ้าวายุ หมดยกสุดท้ายแล้วครับ เอา พอ
เฮ้ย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  ผิดท่า